ความลับของยากลุ่มเรตินอยด์ห้ามซื้อมาทาเด็ดขาดถ้ายังไม่ได้ฟังคลิปนี้ 3 จุดบนหน้าที่ห้ามทายาเด็ดขาด มีจุดไหนบ้างนะ ใช้มานานสิวเห่อะมากมาย จะรู้ได้ยังไงนะว่าควรไปต่อหรือพอแค่นี้ แถมยาสิวหรือแชมพูหลาย ๆ ตัวเขาก็ห้ามใช้ร่วมกัน อยากรู้ว่าทำไมต้องรีบฟังค่ะ แต่ก่อนจะฟังฝากกดติดตามให้หน่อยนะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่เล่น TikTok ตอนนี้นะ ก็ต้องเคยได้ยินแหละว่าคุณหมอหลาย ๆ ท่านออกมาบอกว่า ยาที่ช่วยเรื่อง anti aging หรือช่วยให้เราหน้าเด็กผิวเด็กเราไม่แก่เนี่ย ก็คือยากลุ่ม retinoic acid นะ หรือว่าที่เรียกว่า Retin A นั่นเอง แต่ว่าแอบบอกว่าไม่ต้องไปตามหายี่ห้อ Retin A นะคะ เขาเลิกผลิตไปแล้ว ตอนนี้ที่มีในประเทศไทยนะก็จะเป็นพวกนี้นะคะ ก็จะมี 2 ความเข้มข้นนะ 0.025% ค่ะ กับ 0.05% นะ 25 ก็จะเข้มข้นน้อยกว่า 5 นะคะ เนื่องจากมีการศึกษาออกมาชัดเจนค่ะ proof แล้วว่ายากลุ่มนี้สามารถลดการสลายคอลลาเจนได้จริง ๆ แต่จะต้องทาต่อเนื่องประมาณ 6 เดือนนะ ถึงจะเห็นผลค่ะ แต่ถ้าใครที่เคยรักษาสิวด้วยยากลุ่มนี้จะรู้ว่ามันโหดมากสำหรับการเริ่มต้น ด้วยความที่กลไกของยาค่ะ เพิ่มการผลัดเซลล์ผิว ซึ่งค่อนข้างแรง การผลัดเซลล์ผิวนั้นแปลว่ามันจะลอกค่ะ แสบแดงค่ะ ซึ่งแต่ละบริเวณของหน้าค่ะ ก็จะมีความบางของชั้นผิวที่ไม่เท่ากัน ดังนั้นบริเวณ 3 จุดที่ห้ามทายากลุ่มนี้เด็ดขาด ที่แรกที่ใครทาก็ลอกแสบไปหมดก็คือร่องจมูกค่ะ ลากยาวลงมานี่ ที่ที่ 2 ก็คือมุมปาก ที่ที่ 3 ก็คือร่องตาตรงนี้ เป็น 3 ที่ที่ในเอกสารกำกับยาของยากลุ่มนี้ทุกหลอดเขียนห้ามเด็ดขาดว่าห้ามทานะคะ ด้วยความที่ผิวบริเวณนี้ค่ะ มีความบางกว่าผิวบริเวณอื่นมากทำให้ยาออกฤทธิ์แสบมากกว่าปกติ ถ้าใครเผลอทารีบเอา cotton bud ชุบน้ำเกลือเช็ดออกเลยนะคะ แล้วเอาจริงๆ เปลือกตาก็ห้ามทานะคะ ใครจะมาคิดอยาก anti aging ตรงเปลือกตาแล้วเอายานี้ไปทาไม่ได้นะ ตีมือเลย อย่างที่สองค่ะ เคยได้ยินคำนี้ไหมว่าลางเนื้อชอบลางยา คือยาทุกยาไม่ได้เหมาะกับคนทุกคนค่ะ ต่อให้มันอาจจะดีกับคนอื่นแค่ไหน คนอื่นใช้แล้วสวยใสมาก แต่มันอาจจะไม่เหมาะกับเราก็ได้ ใครใช้มันก็จะดันสิวออกมาเนาะ มันจะเห่อะขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วมันก็จะสวยใสในที่สุด แต่จะต้องใช้เวลานานแค่ไหนกันล่ะ คำตอบคือในเอกสารกำกับยาแล้วก็ในการศึกษาค่ะ บอกว่าให้แพทย์ประเมินการรักษาที่เวลา 3 เดือนค่ะ แปลว่าถ้าใครทามาจนครบ 3 เดือนแล้วยังเห่อะไม่หยุดอยู่ก็พักก่อนนะ เพราะค่า Pico รักษาหลุมสิวก็แพงกว่าโบท็อกซ์อยู่เด้อ สุดท้ายค่ะ คือยาไม่ควรใช้ร่วมกับแอลกอฮอล์ ซึ่งยากลุ่มนี้ก็จะมีแอลกอฮอล์ผสม และแชมพูนี้ก็มีซัลเฟอร์ผสม ซึ่งทำให้ผิวแห้งห้ามใช้ร่วมกันนะคะ